เอาละครับทุกคน เนื่องจากน้ำลง น้ำบแบบลงอย่างเยอะนะครับ น้ำลงแบบเยอะมากนะครับทำทางฝั่งซ้าย ครับทุกคน หาเดินเก็บโยเล่นดีกว่าครับ เผื่อจะมีนะครับทุกคนครับ โยใคร ทำขาดไว้ก็ขออนุญาตนะครับทุกคน ตรงนี้ผมติดเยอะเลยแต่ก่อนอะ ติดหลายตัวเลยนะครับโย เฮ้ยเจอ ทุกคนเจอหนึ่งตัว นี่ ของอะไรอ่ะ นี่ครับ แจ็คเวย์ด้วยครับทุกคน เฮ้ย แจ็คเวย์นะครับผมนี่ครับ น่าจะเป็นขนาด 3.0 เลยนะครับทุกคน โอเค หนึ่งตัวแล้ววันนี้เรามาลุยสีชังนะครับ น้ำลงนะครับ ตีหมึกไม่ได้เลยทุกคน ได้โยมาหนึ่งตัวแล้ว เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อเจออีก ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับทุกคน <laughs> แจ็คเวย์หนึ่งตัว ของใครก็ขอนะครับ โอเค รู้สึกว่าจะเจอ ตรงนู้นอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่อยู่ในน้ำเดี๋ยวเราจะเดินลงไป นี่ทุกคนเขียวๆนี่ใช่ไหม สีเขียวๆอะ ใช่นะครับแต่ไม่รู้ของอะไร แต่เก็บนะครับ นี่ครับผมอยู่ในน้ำ อ่ะ อุ๊บ เอ้ย 3.0อันนี้ก็ 3.0 สีเขียวเลย นี่น่าจะเป็นโยไม้ เอาละ ตรงนี้มีแต่ 3.0 โอเคเดี๋ยว น้ำเริ่มขึ้นแล้วทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปอีก โอ้ เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆ หาไปเรื่อยๆก่อน แต่น้ำขึ้นสูงแล้วค่อยตี ไปเดี๋ยวเดินไปรอเดินลุยต่อนะครับ